สวัสดีจ้า มื้อนี้มาตำตำบักหุ่งกันเนาะ อันเมื่อยอยากกินอิหยังเผ็ดๆมาจ้ามา อันนี้ก็สิมีบักพริกอิหยังก็สิมาให้เบิ่งเด้อ หิวอยากกินตำบักหุ่งแห้งแห้ง เอานี่ เอาบักพริกใส่นี่แหละ มา มาตำกัน มะเขือเทศลงไป คือจากใส่มะเขือเปราะนำ ยำกรอบกรอบป๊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 อบนะบักนาวจ้า จ้าแล้วก็ใส่ ปลาร้าลงไป ใส่หลายๆใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลา แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือใส่น้ำตาลไปจักหน่อยนึงเนาะ โอ้ หน่อยนึงแทนผงชูรส เอาแค่นี้แหละ แล้วมาตำจอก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 กัน มึงดูเป็นยังไง บ่มีคนจับกล้องให้เด้อเด้อ ต่อไปก็ใส่กุ้งสดลงไปเนาะ โอเคจ้า ใส่กุ้งสดลงไป มื้อนี้มีอัน อิหยังเขาเอิ้นว่าสะไอ อิหยังล่ะพี่น้องฮู้บ่นี่นะ โอ้ย สตอ สตอ โอเค <laughs> จำบ่ได้เนาะ ใส่ลงไป เดี๋ยวตำต่อ บัดนี้เราก็สิใส่ บักหุ่งลงไปจ้ะ ใส่บักหุ่งลงไป กินผู้เดียวได้นี่นะ โอ้สิกินเบิดบ่เนาะ กินบ่เบิดก็สิห่อไปเฮ็ดงานนำนี่ล่ะ <laughs> โอเคจ้า ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาใส่จัดใส่จานแล้วไปเฮาไปนั่งกินกันเนาะจ้าเนาะ อืมเสร็จแล้วจ้า มาจ้ามามามากินนำกัน ตำบักหุ่งใส่ กุ้ง มึงดูมาลองซิมจักคำกันนะ อืม มาเด้อจ้า บ่เกรงใจแล้วเด้อ กินแล้วเด้อ อืม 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 กุ้งจ้ะ บ่มีขนมจีน มันหิวโพด ต้มขนมจีนบ่ทัน ขอกินสักก่อนเนาะ อืม แซ่บจ้ะ กินตำบักหุ่งกินยามใดก็แซ่บยามนั้น กินทุกมื้อก็ได้ อืม ได้ใช่ไหมไม่อากโค้งแท้เนาะ <laughs> อือฮึ อืม มีหน่อไม้นำเด้อจ้ะ หน่อไม้เหลือจากเฮ็ด ตำไอ้ ตำส้มหน่อไม้ใส่กุ้ง แล้วมื้อหลังจะตำให้เบิ่งอยู่ดอก อืม ใส่มือเด้อค่ะ อืม ที่มันข่อยแซ่บคัก อืมสตอ แซ่บแซ่บโอ๊ยบ่มีหมู่กิน คันมีหมู่กินคือสิแซ่บหลาย แล้วกินผู้เดียวก็แซ่บ กินให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ ให้หิวนำ หืมบางคนนี่สิฟ้าวไปซื้อได้เด้บ่ซื้อก็สิตำบักหุ่งกินได้เด้เนี่ยหืมแม่นบ่ล่ะ <laughs> อืมกุ้ง หายเมื่อยเลยเด้นี่ หายเมื่อยเลย อืม มือแห้ง อืม ข้อยมักมักสตอ แซ่บแฮง อืม เด็ดก่อนเขาเจ้าสิว่าให้บ่หักบ่ม้วนมันเลย อืม อืม เอากุ้งใส่เนาะ มันก็ต้วยตัวมันเนี่ย ต้วย มันนี่ก็โปมคำใหญ่ๆตัว อืมหนึ่งสองสาม เขาเอิ้นกินจนตาเหลือก <laughs> จั่งซี้ล่ะอยากกินหยังก็ต้องเฮ็ดกินอยู่นี่ อยู่บ้านเราพั้นแล่นไปหน้าซอยก็ได้กินแล้วเนาะ กินจั่งซี้ก็กินอยู่ผู้เดียว อืม ข้าวหลามก็กรอบกรอบ อืม เผ็ด อย่าฟ้าวอิจฉาเด้อผู้ใดก็ได้ คันคนเบิ่งยามดึกก็สิหิวเดะเนาะ อยู่นี่ก็แลงพอดี อืม ทุ่มสิครึ่งแล้ว ก็เพิ่งกินข้าว เพิ่งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เสร็จเลิกจากงาน กินอีกแล้ว โอ้ยเผ็ด คำหนึ่งเนาะ คำใหญ่ๆ อืม เขาเอิ้นเอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม <laughs> อืม อย่าถือสาข้อยเด้อ ข้อยบ้าๆบอๆตั่ว คนบ่เต็ม เบิ่งข้อยไปเรื่อยๆ เอ็นดูข้อยแหน่ อย่าสุจ่มอย่าสุว่าให้ข้อยเด้อ อืม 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 เอากุ้งอีกจักโต อืม กินกุ้งๆสดๆนี่ล่ะ มันก็แซ่บ เนื้อดิบเขาเจ้าก็ยังกิน มันไปซื้อเนื้อมาเฮ็ดซอยจุ๊ให้เบิ่งอยู่เนี่ย อืม ครับ มาเด้อ มาเด้อ กินตำบักหุ่งนำกัน กินหนีป๋าได้เนี่ย <laughs> อืม ข้อยอุตส่าห์บ่เขือใส่เพิ่งสิเจอ เฮ้ยจ้ะ เผ็ด ข้อยก็สิไปหากินน้ำเราบ่ได้ปะเนี่ย คันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ